เดี๋ยวให้ไปดูอีกหนึ่งชุดก็แล้วกันฮะตัวตึงของฝั่งเขมรครับมีทั้งฝรั่งมีทั้งคนจีนนะชอบมายียวนกวนประสาทนาวิกโยธินของเราก็เคยเจอ
ค่ะ
กันจอมพลังก็เคยถูกท้าทายล่าสุดครับทวนความจำพฤติกรรมของตัวตึงฝั่งเขมรคนนี้กันหน่อยครับ
ใช่ ได้จำได
จำได้ใช่ไหม้นี่ฝรั่งนะเนี่ยแต่ว่าเอาธงชาติเขมรมาคลุมไหล่เอาไว้แบบนี้
เออ เออ เอาก็ได้ใบสั่งไหมทำตามนี้น่ะ
พ่นคำว่า thief นะฮะหัวขโมยเพจเครือสหพัฒน์แหลมฉบังโพสต์เอาไว้บอกว่าเควินสมิธฮะฝรั่งขี้นกนักกิจกรรมในเขมรพ่นสีสเปรย์ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ของไทยตรงทมอดาใกล้ๆจังหวัดตราดนะครับ มิสเตอร์เควินคนนี้ แสดงพฤติกรรมส่อยั่วยุ
อืม
เอาธงชาติเขมรมาคลุมไหล่เอาไว้เอาสีสเปรย์พ่นข้อความสีขาวภาษาอังกฤษที่แปลว่าหัวขโมย
เออบอกตัวเองแหละเพราะว่ามันหันไปทางฝั่งตัวเอง
แล้วก็ยังมีภาษาเขมรด้วยพ่นสีสเปรย์ที่ผนังตู้คอนเทนเนอร์ครับ นี่และใกล้ๆกันก็มีการพ่นข้อความด้วยภาษาเขมรบริเวณแถวๆนั้นอีกต่างหาก
นี่ไง
นี่ไงเห็นไหมภาษาอังกฤษก็มีภาษาเขมรก็มี
อืม
หลังจากพ่นข้อความเสร็จครับเดินวนไปเวียนมายกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพผลงานของตัวเองเหมือนไม่เกรงกลัวเห็นไหมนี่และชูกระป๋องสเปรย์ที่ถือไว้ในมือขวาด้วยชูนิ้วแบบหยาบคายอีกต่างหากครับ นี่คือเควิน ฝั่งเขมร
อืม
คุณดูนะ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งคนครับต่างชาติเหมือนกันที่อยู่ในดินแดนเขมรครับ
หลังคนจีนท้า
เหิงปะเหิงฟางไหม
เหิงฟางหรือเหินฟางเนี่ยแหละครับ
ผมต่อยที่ริมชายแดนให้ผมถอดชุดเกราะให้ผมเดินออกไปนอกรั้วผมก็รับคำท้าออกไปทั้งหมดทำตามทั้งหมดแต่มันไม่กล้าเดินหนีแล้วเปลี่ยนให้ลูกน้องมาบอกเดี๋ยวลูก
จีนคนนี้อยู่ในฝั่งเขมรเคยท้าทายกันจอมพลังบอกเฮ้ยตัวต่อตัวปะล่ะแล้วก็บอกว่าอะไรนะกันจอมพลังคือมักจะเก่งในดงทหารอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
น้องจะชกแทน
เคยมาก่อกวนสร้างความปั่นป่วนระหว่างที่ไทยกำลังวางตู้คอนเทนเนอร์กั้นแดน
โอ้โหคือหลายหลายพฤติกรรมมากเลยเอาหัวดันทหารก็มีแล้วก็มีขี่มอเตอร์ไซค์มายกนิ้วเยี่ยมให้กันจอมพลังแล้วก็แบบจะหาเรื่องอ่ะถอดเสื้อมาอย่างเงี้ย
ผมก็เลยบอกว่าเอามาดิมาบริการผมก็มีบิ๊กไซส์สูง 190หนัก 130
พอกันจอมพลังถอดเสื้อเกราะฮะอาจจะไปหาเจ้าตัวไม่กล้า
พอบริการผมถอดเกราะปั้นแล้วเดิน
ป๊อต
ครับ
ออกมากลัวครับเดินหนีทั้งลูกพี่ลูกน้องไม่
เป็นแบบนั้นซะไป
อืม
กล้าแล้วคราวนี้เปลี่ยนใหม่บอกว่าเดี๋ยวจะมากดผมที่ไทย
แล้วบอกว่าเดี๋ยวส่งลูกน้องมาเด็ดหัวกันจอมพลังใน3 วัน
เออ
ภายใน 3วันผมก็บอกว่า 3วิ
ล่าสุด กันจอมพลังบอกเลย
หลังคนจีนท้าผมต่อยที่ริมชายแดนให้ผมถอดชุดเกราะให้ผมเดินออกไปนอกรั้วผมก็รับคำท้าแล้วออกไปทั้งหมดทำตามทั้งหมดแต่มันไม่กล้าเดินหนี
รู้แล้วนะว่าบ้านของเหินฟางอยู่ไหน ระวังนะ ดูแลบ้านตัวเองให้ดีก็แล้วกันดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน
บอกว่าเดี๋ยวจะมากดผมที่ไทยภายใน3วันผมก็บอกว่า3วิมึงยังไม่กล้าเดินมาเลยจะปากดี
คนจีนมันเก่งแบบไหนมาได้มาท้ากูตัวตัวมาดิเกิดเป็นลูกพญามังกรเสือกไปอยู่กับพญาติ
อ่ะงั้นฟ้านฟังนะแล้วทุกคนส่งต่อให้มันฟังด้วยตอนนี้ผมเนี่ยเจอบ้านฟ้านแล้วปักธงจีนอยู่ที่ริมชายแดนของเขมรแล้วไม่ได้อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยเป็นลูกพี่ของทหารเขมรตรงนั้นเป็นลูกพี่ของ AOT เปล่าก็ไม่รู้ด้วยความเป็นห่วงนะระวังมีอะไรบินไปหาที่บ้านแล้วจงรู้ไว้ว่าที่นี่ประเทศไทยจะเก่งกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่คนไทย
ที่นี่ประเทศไทยจะเก่งกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนไทย และหลายคนบอกว่าติดตามภารกิจการจะวางตู้คอนเทนเนอร์ที่จังหวัดตราดมาตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะคุณผู้ชมท้ายที่สุดเนี่ยตู้ใบสุดท้ายปึ้ง
กำลัง
วางเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะกันจอมพลังบอกว่าดี
ด้านบนครับ ทหาร
จะได้ไม่ต้องมาเจอหน้ากันเขมรไปที่ชอบที่ชอบนะ
เฝ้าอยู่บนตู้ครับป้องกันการ ชาร์จเข้ามาครับของฝั่งนู้นนะครับตู้ใบสุดท้ายครับกำลังจะลงเป็นที่เรียบร้อยด้านบนครับทหาร เฝ้าอยู่บนตู้ครับป้องกันการ ชาร์จเข้ามาครับของฝั่งนู้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีทั้งทหารเขมรครับมีทั้งคนจีนนะมาสร้างความวุ่นวาย เต็มไปหมดครับนะก็ อ้าวตอนนี้ นะก็ใบสุดท้ายกำลังจะปิดลงต่างคนต่างอยู่แยกกันอยู่เสียทีนะจ๊ะนะไปที่ชอบที่ชอบนะต่างคนต่างอยู่เราก็อยู่ของเรานะเจ้าก็อยู่ของเจ้า ตู้ใบสุดท้ายครับ
ขออวยพรเพิ่มได้ไหมให้หลับให้สบายนะจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกันอีก
กำลังจะลงเป็นที่เรียบร้อย ด้านบนครับ นะทหาร
ไปที่ชอบที่ชอบแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศที่กันจอมพลังเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางค่ะเป็นภารกิจที่เอามาวางกั้นเขตแดนตรงบ้านท่าเส้นอำเภอเมืองจังหวัดตราด
เฝ้าอยู่บนตู้ครับป้องกันการ เข้ามาครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีทั้งทหารเขมรครับมีทั้งคนจีน นะมาสร้างความวุ่นวาย คนต่างอยู่แยกกันอยู่เสียทีนะจ๊ะ
มันเป็นรอยต่อไงกับพื้นที่ทมอดาจังหวัดโพธิสัตว์ของเขมร
นะ ไปที่ชอบที่ชอบ
เนี่ยแหละ
นะต่างคนต่างอยู่
ปิดจ็อบเสร็จสิ้นเรียบร้อยปิดตายถนนตรงนี้คุณกันจอมพลัง
เราก็อยู่ของเรา นะเจ้าก็อยู่ของเจ้า นะครับ จริงๆนี่คือตู้เนี่ยมันคือเพื่อความสันตินะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนแคปชั่น
จะได้ไม่ต้อง
ไปที่ชอบที่ชอบต่างคนต่างอยู่
มาหาเรื่องเรา
บอกด้วยนะการตั้งตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้มันป้องกันเรื่องของการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงจะได้ไม่ต้องมาเจอหน้ากันไงลดการเผชิญหน้าลดความหวาดระแวงของคนในพื้นที่เป้าหมายเนี่ยจะให้ชาวบ้านที่ตราดได้อยู่ในพื้นที่ด้วยความรู้สึกว่า
จะได้ไม่ต้องมาเป็นประเด็นกันบ่อยๆ ตู้ใบสุดท้ายครับ กำลังจะลงเป็นที่เรียบร้อย ด้านบนครับ ทหาร เฝ้าอยู่บนตู้ครับป้องกันการ ชาร์จเข้ามาครับของฝั่งนู้น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีทั้งทหารเขมรครับมีทั้งคนจีน
ฉันอยู่แบบปลอดภัยไม่ต้องอพยพหนีการปะทะที่มันซ้ำซากอีกนะคะ
นะมาสร้างความวุ่นวาย เต็มไปหมดครับนะก็
เมื่อกี้จะเห็นภาพมุมสูงว่าตู้คอนเทนเนอร์ถูกวางแนวกั้นบริเวณพื้นที่ถนนด้วยนะครับ
ตอนนี้ นะก็ ตู้ใบสุดท้ายครับ
ค่ะ
ก็เป็นการตัดเลยว่าเราอยู่ของเราคุณอยู่ของคุณเห็นไหม
ใช่
ถนนมันจะเป็นแบบนี้เลยเอาตู้มาวางกลางกั้นเอาไว้นอกจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็จะมีรั้วลวดหนามด้วย
ค่ะ
มีตัวตึงฝั่งเขมรอีกหนึ่งกลุ่ม
เอ้า
แก๊งนกคุมลี
อ๋อไอ้วัยรุ่นปัดเป๋
ที่ผมเปๆ เขาไปเห็นว่าไทยเนี่ยวางรั้วลวดหนามกั้นแนวถนนแบบนี้
แล้วยังไง
หรือเขาบอกว่าลื้อเลยมันจะได้ขี่รถคล่องๆสะดวกสะดวกหน่อย
โอ้
เอากับเขาสิลองดูฮะ
មកទៀតហ៎ថៃមេហ្នឹងមេមករៃលបងលូ
หรือเสร็จจะได้ขี่รถสบายอ่ะดูเถอะฮะแก๊งนกคุมลีครับจากฝั่งเขมร พวกวัยรุ่นทรงปาดเป๋นะ พฤติกรรมของเขานี่คือไม่เกรงกลัวกฎหมายเหรอ ไม่มีความเกรงอกเกรงใจเลยเหรอ ลากและรื้อถอนแนวลวดหนามหีบเพลงของนาวิกโยธินไทยที่วางกลางกั้นเอาไว้ครับ และมีการพูดภาษาเขมรบอกว่ารื้อให้พ้นไป จะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้สะดวกหน่อย ไม่สนใจเลยนะว่านี่เป็นแนวกั้นเขตแดนนะฮะที่ทหารไทยเนี่ยวางเอาไว้ เหตุผลด้านความมั่นคงนะครับ สถาปนาความมั่นคงแล้วมันจะได้ชัดเจนว่าระหว่างเนี่ยที่ตกลงหยุดยิงต่างฝ่ายต่างอยู่ อย่ามายุ่งเกี่ยวกัน คลิปนี้ครับส่งถึงมือฝ่ายความมั่นคงเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างตรวจสอบเพื่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ฝั่งเขมร และดำเนินการขั้นเด็ดขาด ต้องเอาให้เด็ดขาดนะฮะกับคนกลุ่มนี้ที่มันไม่เกรงกลัวอะไรเลยเนี่ยบุกรุกไปทำลายทรัพย์สินของราชการของไทยด้วย คนไทยหลายคนบอกแบบนี้อย่ายอมนะ ยอมไม่ได้นะฮะ นี่คือฝั่งของเขมรกับวัยรุ่นกลุ่มนี้ตัวตึงนกคุมหลีครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากนั้นเนี่ยพาคุณผู้ชมดูนะอันนี้มันยังมีเรื่องของทุ่นระเบิ
ฮะ
ดสังหารบุคคล ไปเจอเพิ่มค่ะ
เหรอ
เนี่ยแล้วความคืบหน้าการปฏิบัติการของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ยนะคะในการเข้าเคลียร์พื้นที่ตรงฐานปฏิบัติการตากสินพิชิตไพรีที่จังหวัดตราดเดิมทีน่ะกัมพูชาจำได้ใช่ไหมมันเข้ามารุกล้ำมาตั้งฐานทหารเอาไว้ตรงนี้แล้วล่าสุดเรื่องนี้ค่ะโฆษกกองทัพเรืออย่างพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์บอกเลยนะ
ในพื้นที่เพื่อค้นหา
ไปตรวจแล้วก็ไปยึดอาวุธที่เจอในฐานเขมรน่ะ
แหล่งกำเนิดของช้างควบคุมโดรนที่มาในพื้นที่เหล่านั้น
9 แห่ง ก็
ปัจจุบันก็ยังคงดำเนินการอยู่นะครับ
ถือว่าพอไปยึดมาได้เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะปืนกลขนาด
แล้วก็ จาก ข่าย
12.7 มิลลิเมตรชุดหนึ่งมีกระสุนอีก
ต่างๆที่ สำนักงานโฆษกกองทัพเรือได้เผยแพร่ไปเนี่ยก็เป็นการยืนยันว่าเราได้
เป็นแบบพันกว่านัดอ่ะ 1,700 กว่านัด
ปฏิบัติงาน
เจอลูกระเบิดขว้าง
มาโดยตลอดนะครับ
อีก 1 ลูก
ไม่เคยละทิ้งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในทะเลเลยแม้แต่วันเดียว
ภาพซ้ายมือนะคุณผู้ชม แล้วก็ยังเจอ
ครับ
ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดสะเก็ดระเบิดอีก1ลูกซึ่งก็เป็นอาวุธต้องห้ามตามอนุสัญญาออตตาวาแล้วมันขัด
เรายึดพื้นที่ได้นะครับ
ต่อข้อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง
ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ในการสถาปนาความมั่นคงนะครับ
มันเป็นอันตรายต่อพลเรือน
เนื่องจากว่าเมื่อเราจะต้องเข้าไปอยู่
แบบที่ไม่เลือกเป้าหมาย
ไปยึดในพื้นที่นั้นจริง
กองทัพเรือเองเนี่ยบอกว่าการวางทุ่นระเบิดนี้มันเป็นการละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศแล้วก็บ่อนทำลายความมั่นคงตามแนวชายแดนกองทัพเรือเองก็จะเร่งปรับปรุงพื้นที่เพื่อคืนความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปด้วยนะคะ
ๆคือสำนักงานทหาร